เฮ้ ไง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้มาอยู่กับ FallDY ครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงกลับมาเล่นเกมนี้กันใหม่หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมในช่วงนี้อยู่ก็จะได้เห็นว่าช่วงเนี้ยมีการปรับอัปเดตกันเยอะมากๆเลยครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับผมจะมาทำการจัดอันดับ tier list ความสามารถของตัว Pokémon สาย Attacker นั่นเองครับจะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
บอกก่อนเลยครับว่า Pokémon สาย Attacker เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสาย Pokémon ที่มี Pokémon เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้ครับทั้งหมด 20 ตัวเป็นรองเพียงแค่ All Rounder ที่มี 22 ตัวเท่านั้นนะครับงานนี้เริ่มกันกับสายนี้กันก่อนมาครับสำหรับในส่วนของกระดาน tier ตัวนี้ที่ผมจัดทำขึ้นมาเองนะตอนนี้ผมได้ทำการแยก Pokémon ออกไปด้านขวาแล้วก็ทำการแยกท่าบางท่าออกไปด้วยเพราะว่า Pokémon เนี่ยใน1ตัวนะครับจะสามารถเล่นได้ถึง4รูปแบบเลยเพราะว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยผมกำลังแหมบรรยากาศกำลังมามีคนชวนผมครับแชทคือ Pokémon 1ตัวสามารถเล่นได้ทั้ง4สายใช่ไหมครับเพราะว่าในหนึ่งท่าจะสามารถแบ่งได้เป็น2สายเลยก็คือแบบแบ่งได้จาก1ท่าเป็น2ท่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมขอบอกไว้ก่อนว่าเราจะไม่เน้นเรื่องการผสมสายนะครับสำหรับสายที่เราเอามาวางเนี่ยจะเป็นสายตรงเท่านั้นสายตรงคืออะไร อธิบายก่อนยกตัวอย่างเช่นปิกาจูแล้วกันนะครับสายตรงคือแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราเล่น Electro Ball ก็คือท่าฝั่งซ้ายใช่ไหมครับสายตรงก็คือท่าที่2ก็ฝั่งซ้ายเหมือนกันก็เป็น Electro Ball คู่กับ Volt Tackle ถ้าเป็นสายตรงฝั่งขวาก็คือท่าในส่วนของฟ้าผ่าก็คือ Thunder ใช่ไหมก็คู่กับท่า 100,000 โวลต์หรือคือ Thunderbolt นั่นเองนะครับเนาะอันนี้คือเรียกว่าสายตรงนะ มาต่อครับเอาล่ะ ประมาณนี้สำหรับสายตรงเอาล่ะมาเริ่มกับตัวละครตัวแรกกันก่อน เอสเบิร์นครับสำหรับเอสเบิร์นเนี่ยผมให้ความเก่งเนี่ยอยู่ที่ระดับเก่งเลยแต่นะครับ แต่เอสเบิร์นเนี่ยมันเล่นค่อนข้างจะยากพอสมควรเหมือนกัน สำหรับเอสเบิร์นความยากจะแบ่งเป็น2ระดับครับก็คือความยากระดับปานกลางแล้วก็ความยากระดับยากครับความยากระดับปานกลางเนี่ยจะเป็นท่า Blast Kick ครับ Blast Kick เนี่ยต้องอาศัยความสามารถในการเล็งให้แม่นแต่ว่าไม่ต้องเอาตัวเข้าไปคุกวงในซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของ Attacker อยู่แล้ว Attacker ก็ไม่ควรเอาตัวเข้าไปเสี่ยงใช่ไหมแต่ปัญหาของท่า Blast Kick ครับ Blast Kick เนี่ยถ้าเราใช้ไม่ดีนะครับตัวของเราเนี่ยมันอาจจะเข้าไปอยู่วงในแทนได้นั่นเองครับก็เพราะฉะนั้นสำหรับท่า Blast Kick เนี่ยเขาจะไม่ใช้เรียกว่าไม่ใช้เล่นละกันมันอันตรายไว้ง่ายคือเป็นท่าที่ค่อนข้างอันตรายครับก็สำหรับเอสเบิร์นนะแบ่งออกเป็น2 tier นะครับก็คือเป็น tier ที่เก่งแต่ว่า Pyro Ball เล่นง่ายกว่า แต่ว่าในส่วนของ Blast Kick ค่อนข้างเล่นยากครับ ตัวต่อไปจูไนเปอร์ครับจูไนเปอร์เนี่ยผมแบ่งเป็น 2 สาย ส่วนตัวผมมองว่า Spirit Shackle เนี่ยค่อนข้างเล่นง่ายครับ ความยากของจูไนเปอร์จริงๆนะครับ มันยากอยู่ที่การหาเลเวลครับ ถ้าจูไนเปอร์ขึ้นเลเวล 7 ได้เมื่อไหร่เขาจะเล่นง่ายทันทีสำหรับจูไนเปอร์สาย Spirit Shackle เนี่ยถือว่าเล่นง่ายมาก เล็งให้แบบสิ่งเดียวที่ยากเลยหลักๆเลยก็คือการเล็งให้แม่นครับสำหรับอีกสายหนึ่ง Razor Leaf นะครับจูไนเปอร์นะ ผมให้มันอยู่ที่ระดับความยากแบบยากไปเลยครับ Razor Leaf ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ดีแรงแต่ข้อเสียของมันคือ มันต้องใช้ความแม่นยำที่สูง มันต้องใช้ ทีมเวิร์กที่สูงมาก อย่างนั้นเลย คือถ้าเกิดทีมเวิร์กไม่ดีจูไนเปอร์ Razor Leaf นี้อาจจะแบบแทบไม่ได้ยิงเลยครับตัวต่อไปเซอร์ไนท์ครับเซอร์ไนท์ก็แบ่ง 2 สายเหมือนกัน เอาจากท่า Future Sight ก่อนนะครับ Future Sight ผมมองว่าเป็นท่าที่เล่นยากครับ ต้องอาศัยความแม่น ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แม่นแบบแม่นเลยนะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณ Future Sight พลาดใน fight หนึ่งครั้งนะครับ ปัญหาเนี่ยมันจะตามมาทันที เพราะว่าคุณจะไม่มีท่าเล่นเป็นระยะเวลาหนึ่งเลย และอีกสายหนึ่งนะครับก็คือท่า Psyshock ครับ Psyshock นะครับท่านี้ผมมองว่ามันอยู่ที่ความยากระดับปานกลาง คือด้วยความที่เซอร์ไนท์ต้องอาศัยความแม่นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้า Psyshock เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่มันยิงหลายครั้ง โอกาสที่มันจะโดนก็จะสูงกว่านะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ Psyshock โดนเนี่ยมันจะได้ลด cooldown ด้วย ประเด็นคือ Psyshock จะสามารถลด cooldown เมื่อยิงใส่ Pokémon ป่าได้ แต่ Future Sight มันทำไม่ได้นะครับ พอมันเป็นแบบนั้น Future Sight จะเล่นยาก นอกจากจะต้องยิงให้โดน Pokémon อีกฝ่ายแล้วการเก็บเลเวลอะไรก็จะยากนั่นเองนะ เพราะฉะนั้น Future Sight ผมเลยมองว่าให้มันอยู่ในขั้นยากเลยนั่นเองครับกุเรนอาม่าครับ ส่วนตัวผมให้อยู่ที่ขั้นเล่นง่ายนะครับสำหรับท่าไฟสปินนะ เพราะว่าสำหรับท่าไฟสปินนะครับก็หลักๆก็คือกดพายุไฟแล้วก็เอาโล่กระแทกแบบกระแทกหน้าศัตรูเลยหลักๆ ไม่ได้มี combo อะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็ความยากจริงๆของท่าไฟสปินเนี่ยมันอยู่ที่การตัดสินใจที่จะเข้าจังหวะไหนมากกว่า แต่ถ้าถามว่าเล่นยากไหมคำตอบคือมันเล่นไม่ได้ยากเลยครับ มันเป็นท่าที่ไม่ได้ต้องการ mechanic อะไรซับซ้อนเลยก็คือกดไฟไปแล้วก็กระแทกหน้ายิงโป้งๆอะไรอย่างนี้เนาะส่วนกูเรนอาม่านะครับในสาย Armor Cannon อันนี้ก็ต้องอาศัยความแม่นในการเล็งระดับหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่า Armor Cannon เหมือนจะยิงง่ายนะ แต่ไม่ง่ายเลยครับมาฟ็อกซี่ครับมาฟ็อกซี่เนี่ยผมให้ความยากอยู่ที่ระดับเล่นยากเลย สำหรับท่า Mythical Fire นะครับ แต่ความยากของสาย Fire Blast เนี่ยผมให้มันอยู่ที่ขั้นง่ายเลยอ่ะผมให้มันขั้นง่ายเลย คือ Fire Blast เนี่ยหลักๆ ไม่ได้เล่นยากอะไร แค่วางพายุไฟให้โดน พอศัตรูโดนพายุไฟก็สาด Fire Blast ใส่ตู้มไปหนึ่งที อันนั้นคือจบ combo เลย ปัญหาของท่า Mythical Fire ปัญหาของมันเนี่ยอยู่ที่การที่ต้อง combo Mythical Fire กับ Flame Charge รัวๆ ให้มัน combo ได้ต่อเนื่อง อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะท้าทายฝีมือ แล้วก็ต้องอาศัย skill play สูงมากนะครับดิวรันดอนครับ ตัวนี้ผม จริงๆมันเก่งนะ มันปรับมาก็แอบเก่งนะ แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่ตรงที่มันโดนเข้าระยะง่าย ผมจะพยายามไม่บูบี้น้องละกัน ให้น้องอยู่ที่ขั้นเก่งระดับปานกลางละกันนะ จริงๆมันผมว่าจะเอาไปอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเอาตรงนี้ละกันนะถือว่า ใจดีกับน้องหน่อยนะครับสำหรับทั้งสองสายเลยทั้ง Flash Cannon แล้วก็ในส่วนของสาย Dragon Pulse นะครับ ก็จริง ๆ มันแรงนะ ผมเชื่อว่าถ้าใครเคยเล่นดิวรันดอนจะรู้จริง ๆ มันแรงนะครับ มันแรงมาก ปรับมาใหม่ก็ถือว่าโอเคเลย แต่ก็มันก็ยังแบบยังไม่สุดเท่าไหร่ อินเทเลียนครับ อันนี้ผมแอบให้มันอยู่ในขั้นเทพเลยสำหรับสาย Snipe Shot ครับ เพิ่งปรับมาสดๆ ร้อนๆ ถือว่าน่าสนใจมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเมื่อเราเจอคนที่เล่นเป็นนะครับ ในการแข่งขันเนี่ย เรียกว่าถ้ามีใครเป็นเทพอินเทเลียนเนี่ยไม่แบนเมื่อไหร่ลำบากทันทีครับ เป็นหนึ่งใน Pokémon ที่ถ้ามีคนเล่นเป็น main นะ การแข่งขันจะเครียดทันที อย่างนั้นเลยก็ว่าได้ครับ ส่วน Liquidation ครับ ผมให้มันอยู่ในขั้น เก่ง และความยากในการเล่นอยู่ระดับปานกลางครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเก่งกับเทพเนี่ยต่างกันนิดเดียว ต่างกันไม่เยอะความว่าเทพเนี่ยมันครบเครื่องมันจะกลายเป็นตัวที่ครบเครื่องไปเลยนะครับอินเทเลียนเอาตัวรอดเก่งนะ มี Fell Stinger ถ้าอาศัย skill play เทพๆอ่ะเข้าระยะไม่ได้ โดนยิงสวนน็อกง่าย last object ได้ทุกอย่างมันครบเครื่อง มันเลยอยู่ในขั้นเทพนั่นเองครับ โดราพันครับอยู่ในขั้นปานกลางแต่เก่งนะครับ อันนี้ทั้งสองสายนะ ทั้งสาย Dragon Pulse แล้วก็สาย Dragon Dance นะเก็กโคกะครับ เก็กโคกะผมให้มันอยู่ที่ขั้น คิดหนักแฮะ เอา Surf ก่อนแล้วกัน Surf ผมว่าเก่ง เก่ง แต่ความยากในการเล่นผมให้เล่นยากเลย ยากครับเก็กโคกะต้อง Surf แม่นมากๆ ถ้า Surf แล้วศัตรูน็อกนะครับ รวมถึง Pokémon ป่าเขาจะ Surf ได้ต่อเนื่อง ความยากอยู่ที่ต้อง Surf ยังไงไปเล่นคุกวงในยังไงให้ Surf ศัตรูน็อกแล้วเราไหลได้ นี่แหละคือความยากของเก็กโคกะ ซึ่งไม่ง่ายเลยครับ ยิ่งคู่ต่อสู้ระดับ rank สูงเท่าไหร่ ยิ่งเล่นยากเท่านั้น สาย Water Shuriken เนี่ยผมขออนุญาตอวยนะ ความเห็นส่วนตัวผม ผมให้มันอยู่ที่ความยากระดับปานกลางครับ แล้วก็ เป็นความเก่งระดับเทพเลยครับเก็กโคกะ แทบจะครบเครื่องครับ เสียอย่างเดียวคือไม่สามารถ last object ได้เก่งเท่ากับตัวอินเทเลียนหรือตัวอื่นนะ มิว ไม่ต้องพูดถึงครับ เรียกว่าผมให้มันอยู่ขั้นเทพเล่นยากเลยครับ ในการแข่งขันเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีไม่เห็นให้จะมีไม่บ่อย แต่ก็เราก็ได้เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นมิว support เอยอะไรเอยคือละไว้เป็นตัวพิเศษละกันคือมันเทพ แต่ว่ามันต้องอาศัยแบบ อาศัย skill play ที่โคตรจะ beyond ความเทพเข้าไปอีกนั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้น ตัวต่อไปครับกราเซียกาเซียสาย Icy Wind นะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าความยากในการเล่นปานกลางนะ เพราะคุณต้องเข้าใจ mechanic ของการ combo ด้วยการใช้ Freeze Dry Freeze Dry เสร็จปั๊บจะได้ buff แล้วหลังจากนั้นก็ต้อง Icy Wind ยิง ถ้าเกิดว่าเข้าใจ mechanic แล้วนับ cooldown เป็นก็จะสามารถ Freeze Dry หนึ่งครั้งแล้วยิง Icy Wind ตอนที่มี buff Freeze Dry ได้ 2 ครั้ง ก็ถือว่ายุ่งยากใช่ไหม ประมาณนะครับ เพราะงั้นผมให้ความยากระดับปานกลางละกัน แต่ Icicle Spear ครับผมให้ความยากอยู่ในระดับง่ายเลย เพราะว่า ไม่มีอะไรเลยครับ ก็ Icicle Spear กด Ice Shard ยิง stack เต็มยิง Icicle Spear จบปั๊บปั๊บปั๊บปังปังโป้งปังจบแค่นั้นเข้าใจง่ายมาก เป็นตัวที่แบบเข้าใจง่ายมาก ต่อไปครับแชนเดล่าครับแชนเดล่าผมให้ความยากระดับปานกลางนะครับสำหรับท่า Flamethrower เพราะต้องอาศัยความแม่นเหมือนเซอร์ไนท์แต่การตัดสินใจในการใช้ท่าของตัวแชนเดล่าเนี่ยมีความยุ่งยากเพียงแค่ท่าเดียวก็คือตอนใช้ท่า Flamethrower นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในระดับปานกลาง ไม่เหมือนเซอร์ไนท์ที่ต้องแบบท่าแรกก็ต้องแม่นท่า 2 ก็ต้องได้ท่า Unite ก็ต้องโดนด้วยอะไรเงี้ยก็ ส่วนตัวผมนะ ส่วน Overheat ครับ Overheat ผมให้อยู่ในความยากระดับเล่นง่ายครับ เพราะว่า สำหรับความยากอย่างเดียวของมันเลยก็คือการใช้ Overheat ให้โดน ซึ่งถ้าไปลองในห้องฝึกโยนเล่นสัก 2-3 ที ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเป็นแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเลยครับออโรราคิวคอนครับ ตอนนี้ผมให้อยู่ความยากระดับปานกลาง ไม่ว่าจะเป็นสายออโรราเวลหรือว่า Blizzard Avalanche นะครับออโรราเวลความยากของมันเนี่ยอยู่ที่การหาจังหวะเล่นเฉยๆ มันต้องกางตรงไหนกางวงตรงไหนให้เพื่อนเล่นได้ดีๆกางวงตรงไหนเพื่อนจะเล่นสะดวกสบายอะไรเงี้ย ถ้ากางไม่ดีก็อีกฝ่ายก็ไม่เข้ามาเล่นใช่ไหมมันยากตรงนั้น ส่วน Blizzard Avalanche นะครับความยากเนี่ยอยู่ที่การ combo ให้โดนครับ Blizzard ก่อน Avalanche หลายๆคนก็ Avalanche ใส่ Blizzard ซึ่ง ตามหลักแล้วมันก็ไม่ได้ผิดหรอกครับ แต่ว่าการจะดึงศักยภาพสูงสุดของตัว Blizzard Avalanche น่ะมันต้อง Blizzard ใส่ Avalanche นะครับ ก็คือ Blizzard ก่อนแล้วกาง Avalanche มารับ Blizzard ส่วนใครที่งงว่าตัวไหน combo อะไรเล่นยังไงนะครับ ไปดูคลิปสอนเล่นผมได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สอนเล่น Pokémon สาย Attacker ทุกตัวใต้คำอธิบายวิดีโอไว้ให้นะครับ ตัวต่อไปอูอูครับอูอูเนี่ยแบ่งเป็น 2 สายสาย dive กับสาย surf ครับ สาย dive กับ surf ส่วนตัวผมมองว่าสาย surf เล่นง่ายครับ เพราะว่าสาย surf เนี่ย ความยากของมันเนี่ยอยู่ที่การใช้ท่าเฮอริเคนให้โดนแค่อย่างเดียวเฮอริเคนโดนปั๊บก็นั่นแหละคือความยากของมัน คือสำหรับท่าอูอูนะครับ วิธีการ combo ของมันก็คือเฮอริเคนแล้ว surf จบแค่นั้นเลย อันนี้คืออูอูสาย surf นะ ส่วนอูอูสาย dive นะครับ ผมให้มันอยู่ที่ระดับปานกลาง เพราะว่า ถ้าคุณ dive เนี่ยถ้า dive นะครับ มันเป็น dive มันเป็นท่าที่เอาตัวรอดได้ดี แต่ถ้าต้องการประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าเหลี่ยมมุมในการมุดอยู่ ถ้าหาเหลี่ยมมุมในการมุดได้นะครับ มันจะทำให้ตัวของอูอูเนี่ยเก่งขึ้นมากๆครับ เอฟี่ครับ ผมให้มันอยู่ระดับเทพเล่นง่าย จริง คือ ความง่ายในการเล่นของเอฟี่ตอนนี้ถือว่าน่ากลัวมากสำหรับท่า Solid Power แล้วก็ท่าใส่ช็อคคือไม่ได้มี combo อะไรยุ่งยากเลยครับ ถ้าใครไม่เชื่อผมลองไปกดเล่นดูแล้วลองอัพท่า ทุกคนจะแบบ เอ๊ะ ท่ามันแค่นี้เองเหรอ ใช่ มันแค่นั้นเองเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าไหนก็ตามนะ สายไหนก็ตาม ผสมสายก็ได้ด้วย แล้วในการแข่งขันอันนี้ผมแอบให้แล้วกัน สาย Storage Power ที่เป็นกระสุน missile ติดตามนะครับ กับท่า Psybeam ที่ยิงลำแสงนะสองท่านี้จะเป็นสายผสมที่นักแข่งมากกว่า 90%ใช้กันในการแข่งขันระดับโลกใช้หมดเลยครับ เป็นสายที่น่ากลัวมากเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะจ่าย damage ได้ดี เอาตัวรอดเก่ง last hit ได้ และความสามารถของเอฟี่นะครับ มันสามารถตอบโต้การบุกของสาย speedster และ all-rounder ด้วยอยู่ใน move ของเขาได้ด้วย และยังไม่นับว่ายังมี Magic Bounce ซึ่งเป็น passive นะครับ ที่จะป้องกันสถานะผิดปกติได้หนึ่งครั้งด้วยนะครับ ซึ่งมันทำให้เอฟี่ครบเครื่องมากจริงๆสำหรับใครนะครับที่ อยากหา attacker เล่นง่ายๆเทพๆเอฟี่เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับมาเล่นจริงๆนิมเฟียครับ อันนี้ผมให้มันอยู่ที่ความเก่งระดับเก่ง ความง่ายระดับง่ายครับ Mystical Fire Draining Kiss ง่ายมากกระโดดปั๊บ ดูดเลือดจบแค่นั้นเอง Hyper Voice กับ Calm Mind เมื่อก่อนอะ Hyper Voice เล่นยากครับ แต่เขาปรับมาใหม่ มันเป็นแบบ Hyper Voice มันก็เลยแบบ โอ้ยมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไร คือตอนนี้มันเล่นง่ายมาก แล้วมันเก่งด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะ เอาละขายของอีกละเอฟี่นิมเฟียครับ ตัวสำหรับมือใหม่แนะนำมิไรดอนครับ อันนี้ผมให้ความเก่งอยู่ในระดับเทพเลยครับ ไม่ต้องพรรณนาถึงความสามารถของมันนะ ถ้า Charge Beam กับท่า Electro Drift โดยส่วนตัวผมให้ทั้งสองท่าอยู่ในระดับเทพทั้งคู่แล้วก็ปานกลางทั้งคู่ละกัน ก่อนหน้านี้ผมได้มีการแยกสายมัน แต่ว่าพอมาคิดๆดูแล้ว Charge Beam ก็ไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะว่าการเล็งต้องเล็งให้โดนด้วยต้องอะไรด้วย แล้ว Charge Beam ถ้ายิงไปแล้วเนี่ยมันยกเลิกไม่ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องยิงมุมนั้นไปจนจบ Electro Drift ถ้า Electro Drift ไม่ดีนะครับ drift ไม่โดน2ครั้ง drift ครั้งสุดท้ายเล็งผิดทางไปหยุดอยู่กลางวงคู่ต่อสู้ก็แตกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เล่นง่ายอย่างที่คิดครับ คือแค่เล่นอ่ะมันง่าย แต่ว่าเล่นจริง ๆ มันก็แอบยากเหมือนกันนะ แต่สาเหตุที่ทำให้มันอยู่ในระดับเทพเนี่ยเป็นเพราะว่ามันสู้เก่งมากจ่าย damage ดี เอาตัวรอดได้ อยู่ใน move ได้กันสถานะนานแบบนานเป็น 10 วินาทีเลยไม่ถึงหรอกแต่ก็นานมากอ่ะ มันเลยทำให้ตัวของมิไรดอนเนี่ยโอ้โหในการแข่งขันคือปวดหัวครับปวดหัวเลยพิกาจูครับพิกาจูใน patch ปัจจุบัน ลงมาอยู่ในระดับเก่ง แต่เล่นง่ายนะครับพิกาจูเนี่ยเอาล่ะผมขายของอีกละเอฟี่นิมเฟียพิกาจูสำหรับมือใหม่ attacker ควรลองครับ แต่ยังไงผมว่าแนะนำเอฟี่อันดับหนึ่งนะพิกาจูเล่นง่ายมากครับ Electro Ball Volt Tackle ก็โยนบอลสายฟ้าไปแล้วก็พุ่งไปยกศัตรูลอย เอ๊ะ ก็จบใช่ไหม Thunderbolt Thunder ก็วางสายฟ้าเปี้ยงๆ จบนะอยู่ใน move ก็กดป้างโป้งป้าง ทั้ง 3 ตัวเหมือนกันเลยครับ เล่นง่าย แต่ประเด็นคือไอ้ความง่ายเนี่ยมันเก่งซะเหลือเกินครับ ตัวเกือบสุดท้ายมิวทูครับมิวทูผมให้มันอยู่ที่ความยากระดับ ความยากระดับ ง่าย <laughs> ง่ายแหละ ง่ายก็ได้ คือจริงๆอ่ะมิวทูเป็นตัวที่เล่นง่ายครับ แต่มีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องเข้าใจ mechanic ของเกม เราต้องหาเลเวลให้ได้นิดนึง เพราะมิวทูยิ่งมีเลเวลมันยิ่งเก่งครับ ถ้า Psystrike ถ้า Future Sight เล่นง่ายมากเอาครับเอาแค่แบบการเล่นของมันนะท่าของมันใช้ยากง่ายแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่าง่ายมากครับ จะ teleport ปั๊บปั๊บ แล้วก็ท่า Future Sight ที่เอาไว้ดันศัตรูออกไปท่า Psy Strike ที่เอาไว้ล็อกเป้าศัตรูมันง่ายไปหมดเลยครับอยู่ใน move ก็กดไปเลยแบบกดปั๊บทิ้งระเบิดใส่หัวคู่ต่อสู้ทุกตัวป้างจบคือแบบง่ายง่ายจริงๆ <laughs> ง่ายจริงๆครับสุดท้ายครับฟุจิกิบานะครับอันนี้ผมให้อยู่ในเกณฑ์เก่งระดับปานกลางนะครับสำหรับฟุจิกิบานะเนี่ยผมบอกกันตามตรงว่าเก่งมาก Solar Beam ก็แรงระยะก็ไกล Petal Dance เนี่ยสู้ระยะประชิดน่ากลัวมาก All Rounder Defender Speeder ไม่ค่อยชอบเลยครับ Petal Dance ซึ่งเก่งมากจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ tier list ทั้งหมดของสาย Attacker นะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวย้ำนะครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับจากประสบการณ์ที่ผมดูแข่งขันมาแล้วก็อยู่กับเกมมานานมาก แต่เข้าใจได้นะ เพราะว่าดูเมื่อกี้มันแบบ เกือบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแขกมาแขก โอ้ อย่านะ อย่านะ หันสวนจิเมเลียนนี้ไม่ดีนะ ถ้าไม่ขัดจังหวะเฟลสติงเกอร์เนี่ยเจอผมยิงฟรีหมดอะ เผื่อไว้หน่อย เฮ้ย Dragon Pulse มันแรงกว่าที่คิดว่ะ แล้วผมไม่ยอม Fell Stinger หนีไง ความต่างเวลเลยอันเนี้ย เอาเวล11เลย โอ้โห ไม่ไหวว่ะ แต่ว่ากันแป้นได้นะ คือเรายิงไม่โดนเองอะเนี่ย โดน2นัดซ้อน อ้าวสวยเฉย โอ้โหโดน โอ้โหฟิวเจอร์ไซดักหน้าพอดี คาบิกอนแม่งคอยขัดขวางเราตั้งแต่แรกเลย แต่ได้แอปโซอยู่ มิวบูซับ โอ้โหสวยจัดโอ้โหได้ทุกตัวได้ทุกตัว สุดยอดว่ะพี่ป๊อปเราแม่งแบบดูโอสองเราแม่งสุดตลอดกาลว่ะ มิวซับตลอดไป เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่ป๊อปผมขอโทษผมลืมดูแต้ม ไปผมไปด้วย ตีได้ตีได้ เอื้อ โอ้โหเกือบไม่ไหวเหมือนกันนะน่ะ สวย ลาก่อนแล้วกันนะ โอ้โห อุ้ยเสียดายอ่ะ โอ้เสียดายอ่ะ
The final stretch.
เซิร์ฟสวยๆ เซิร์ฟสวยๆ เอาละขอตัวท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับและขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ครับ